สวัสดีครับลุงจงมาแล้ววันนี้ลุงจง จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว วัดพรามณีเนาะ
วัดพรามณี
วัดพรามณีนะครับ
วัด
อยู่ หรือวัด
พรามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ
ครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามครั้งที่สองที่สามนี่แหละครับประมาณนี้นะครับ
ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง
เดี๋ยวลุงจง ให้ประเสริมไหว้ เจ้าพ่อ มหายักษ์ 3,000 ตนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลุงจงพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงเนาะบรรยากาศเนาะ ไปกันเลยครับ เข้ามาด้านในนะครับก็จะมี ลุงจงมาแต่เช้านะ ผู้คนยังไม่เยอะนะครับด้านนี้ก็จะเป็น ของที่ระลึกของเดี๋ยวลุงจงพาเขาเดินเข้าไปดูเนาะ ฝั่งนี้เป็นตู้ขาย วัตถุมงคลนะก็มีหลากหลายอยู่นะครับ อันนี้เป็นครอบแก้วอะคริลิกนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ มีหลวงพ่อทวดนะครับแล้วก็มีพระบูชา ตรงนี้นะครับ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณโน ราคาก็500นะครับ พญาครุฑมหาบารมี มั่งมีสีสุขรุ่งเรืองร่ำรวยประมาณนี้นะครับ โอ้สวยงามอยู่เนาะประเสริฐ สวยงามดีนะครับมีไว้ให้บูชานะครับสำหรับผู้ มากราบไหว้สักการะบูชาที่วัดพรามณีนะครับ วัดพรามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับที่นครนายกนะครับเพื่อนๆใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะไหว้สักการะบูชานะครับ ด้านนี้เนาะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวลุงจงพาไปดูอีกหลายๆมุมนะครับ ด้านนี้ก็จะมีพระประธานนั่งอยู่แล้วก็มีหลวงพ่อท่านคอยบริการ ให้บรรดา ญาติโยมมา ถวายสังฆทานถวายพระไตรนะครับ แล้วก็ทำบุญ ต่างๆเนาะประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวลุงจงก็จะพาประเสริมมา ทำบุญนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปไหว้หลวงพ่อปากแดงก่อนด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับ
เราจะไหว้ ถวายสังฆทานเนาะ
ประมาณนี้นะครับ
ท่านเยอะไหมคะเมื่อวาน
นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะครับเพราะว่า ลุงจงมาแต่เช้าก็คนยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะวันนี้เป็นวันธรรมดาครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็คนเยอะหน่อยนะครับวันนี้ ลุงจงมาแต่เช้าครับคนยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวลุงจงพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อปากแดงกันนะครับ เข้ามาด้านในก็จะเป็น อุโบสถเล็กๆนะครับ จะเป็นพระอุโบสถเล็กๆนะครับ ข้างด้านในก็จะมี พระประธานแล้วก็พระพุทธรูป หลายๆองค์เนาะ แล้วก็จะมี เดี๋ยวลุงจงพาไปดูใกล้ๆนะครับ ด้านในนะครับก็ด้านในอุโบสถเนาะก็จะมีรูป พระประธานก็คือหลวงพ่อปากแดงนะครับ อยู่ในวัดพรามณีนะครับ หรือวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับแล้วก็นี่เป็นองค์หลวงพ่อปากแดงที่อยู่ในพระอุโบสถเนาะ ด้านล่างก็จะมี พระพุทธรูปต่างๆนะครับ มีพระแก้วมรกตเนาะทรงเครื่ององค์ใหญ่แล้วก็มีพระพุทธรูปอีกหลายองค์ครับ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมานครนายกก็อย่าลืมเข้ามาสักการะ ขอพรหลวงพ่อปากแดงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มี ที่ทุกคนมานครนายกต้องมานะครับ วัดพรามณีวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือน้ำแดงที่เอามาถวายหลวงพ่อนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชม อันนี้คือถวายแล้วนะครับ เปิดฝาหมดแล้วนะครับ
คนเข้ามาไม่กี่คน
ราชสิริมงคล
เห็นไหมสังฆทานนะ นี่มา ถวายสังฆทานด้านนอกใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวนั่นนะครับ เดี๋ยวตานั่งอยู่
ครับ ด้านนี้เป็น จุดเช่าวัตถุมงคลนะครับ จุดเช่าวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อปากแดง มีหลายเหรียญหลาย อย่างนะครับ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับแวะสักการะขอพรหลวงพ่อปากแดงนะที่วัดพรามณีนะครับ